สำหรับ EP 2 นะครับ ห้องป .3/2 ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการอธิบายเกี่ยวกับแบบฝึกหัดนะครับ วันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะครับที่ 10.3 นะครับ ลูกดูนะครับ โอเค แบบฝึกหัดวันนี้นะครับ มีแค่2หน้าด้วยกันนะครับคนที่เพิ่งมาเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะครับ คนไหนเขียนแล้วรอแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้วันศุกร์ ที่ 15 มกราคม 2564 นะครับคราวนี้เรามาดูพร้อมกันนะ ในส่วนของแบบฝึกหัดนี้นะครับ ลูกดูนะ เขาบอกว่าเติมน้ำหนักของแอปเปิลแล้วโยงเส้นจับคู่ของน้ำหนักที่ได้จากการคาดคะเน เห็นไหม คราวนี้ลูกดูนะครับ ลูกดูนะ เขาบอกว่าเมื่อชั่งแอปเปิล3ลูกนี้นะครับ แล้วได้น้ำหนัก600 ตัวนี้คือ600กรัมนะครับ ตัวนี้เป็นตัว G เห็นไหมนะครับ600กรัม ลูกเติม600ตรงนี้600กรัม โอเคนะครับ ต่อไปถ้าครูสราวุธอยากรู้เพิ่มเติม ตรงนี้ครูสราวุธขีดตรงนี้นะครับ เป็นขีด ครูสราวุธถามใครดีนะ ดูหน้าซิคนไหนที่จะถาม โดนถามนะ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค มาแล้วเมาส์ ถาม ถามนโมดีกว่า เมื่อกี้นโมไม่ได้พูดนโมเป็นนายแบบถามนโมแล้วกันรอบนี้ นโมเปิดไมค์ลูก
ครับ
โอเคครับ ครูสราวุธถามนโมว่าแอปเปิล3ผล ตรงเนี้ยเขาบอกว่าหนัก600กรัมนะครับ ครูสราวุธเปลี่ยนจากกรัมเป็นขีดตรงเนี้ย ครูสราวุธจะต้องเติมเลขอะไร ถ้าเปลี่ยนจากกรัมเป็นขีดตรงนี้เติมเลข
ตอบดีๆ
อะไรลูก
ครับ
โอเค เก่งมาก เติมเลข6นะครับปิดไมค์ได้ลูก นั่นหมายความว่า600กรัมกับ6ขีดมีค่าเท่ากันนั่นเองใช่ไหมครับ อันนี้หน่วยเป็นกรัม อันนี้หน่วยเป็นขีด คราวนี้ครูสราวุธถามใครดีนะ นิชา นิชาเปิดไมค์ลูก
ค่ะ
นิชาครูสราวุธถามเขาบอกว่าแตงแอปเปิล3ลูกเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยมัน6ขีดถ้าแอปเปิล2ลูกน้ำหนักเท่าไหร่2ลูก2ลูกหนักเท่าไหร่
สองลูกก็
กี่ขีดครับ3ลูก6ขีด2ลูกกี่ขีด
ลูก 4 ขีดค่ะ
โอเคเก่งมากนะครับ2ลูกหนัก4ขีดเก่งมากนะครับอ่ะต่อไปครูสราวุธถาม แอน เปิดไมค์ โอเคนะแอนนะครูสราวุธถามว่า ถ้าคาดคะเนนะครับจากข้อมูลข้างต้นเนี่ยแอปเปิล1ลูก หนักกี่ขีด ตอบ
2 ขีดค่ะ
โอเค2ขีดนะครับลูกก็โยงไปแบบนี้ปื๊ด นี่2ขีดนะครับใช้ไม้บรรทัดนะ ใช้ไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะครับ ข้ออื่นๆทำเองครูอธิบายนะอันนี้แอปเปิล นะครับแอปเปิล1กระจาดเลยเยอะๆเลยนะครับอันนี้เป็นหนังสือพิมพ์หนังสือพิมพ์หลายฉบับเลยนะครับ อันนี้หนังสือพิมพ์นะ หนังสือพิมพ์นะครับ อันนี้เป็นล้อรถนะครับล้อรถนะ อันนี้เป็นล้อรถนะครับเพราะฉะนั้นให้ลูกโยงเองนะครับ ต่อไปเดี๋ยวให้ทำนะครับอธิบายข้อที่2ก่อน ข้อที่2ข้อนี้นะครับข้อนี้นะ เขาบอกว่าเขียนกากบาททับสิ่งของที่คาดว่าจะมีน้ำหนักใกล้เคียงกับน้ำหนักที่กำหนดให้ข้อที่1เขากำหนดน้ำหนักคือ5ขีด ลูกดูนะครับ5ขีดตรงนี้นะ ข้อที่1นะครับ อันที่1สิ่งของที่เขาให้มาคือเค้ก1ชิ้น เค้ก1ชิ้น นะครับอันนี้เป็นเค้กนะอันนี้เค้กนะครับต่อไปอันที่2ตรงนี้อันนี้เขาเรียกว่าหอมหัวใหญ่ หอมหัวใหญ่อ่ะมันจะหัวใหญ่ กว่าหอมแดงนะครับหอมหัวใหญ่ตรงเนี้ยที่ลูกเคยทานแล้วที่ป้าแม่ครัวเขาจะเอาไปใส่กับไข่เจียวแล้วก็เจียวไข่ให้ลูกทานนะครับที่มันมีรสชาติหวานๆนั่นแหละนะครับอันนั้นเขาเรียกว่าหอมหัวใหญ่นะครับ3ลูกต่อไปแตงโม1ผลนะครับอันนี้เป็นแตงโม ครูถาม ใครดีนะ ณคุณเปิดไมค์หน่อยลูก
ครับ
โอเคครับณคุณถ้าณคุณตอบข้อนี้ณคุณคิดว่า เค้ก หอมหัวใหญ่แล้วก็แตงโมอันไหนที่น่าจะเป็นน้ำหนัก5ขีดลูก
เค้กครับ
เค้กชิ้นเดียวนะลูกเค้กมันเบามากเลยนะ
หอมหัวใหญ่ครับ
โอเค เก่งมากคำตอบที่ถูกต้องคือหอมหัวใหญ่นะลูกหอมหัวใหญ่นะครับ หอมหัวใหญ่โอเค เก่งมากนะครับเค้กเนี่ยมันเบามากเลยนะห้อง3ก็ตอบเค้กนะครับเค้กเนี่ยลูกเคยจับเค้กไหม เค้กชิ้นหนึ่งเนี่ยมันเบาๆเองนะครับแค่ประมาณขีดหรือ2ขีดแค่นั้นแหละนะครับ ไม่ใช่เค้กเป็นปอนด์ใหญ่ๆนะจะหนัก5ขีดครึ่งกิโล นะ ข้อที่2เขากำหนดน้ำหนักมาให้คือ2กิโลกรัม ข้อที่3 12ขีด ข้อที่4 3,750 กิโลกรัมนะครับเพราะฉะนั้น3ข้อที่เหลือครูให้ลูกทำเองนะครับ ให้ลูกทำเองนะ แล้ววิธีการส่งก็เอาไว้ส่งคาบต่อไปก็คือวันอังคารหน้านะครับวิธีการก็เมื่อครูเริ่มบันทึกหน้าจอลูกก็เปิดส่งงานได้นะครับ และสำหรับคนที่ ครั้งต่อไปที่จะไม่ได้เรียนซูมนะครับลูกก็ถ่ายรูปแล้วก็ส่งไลน์ส่วนตัวนะครับบอกครูสราวุธว่าอันนี้ส่งงานของวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะอธิบายแบบฝึกหัดจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยวันนี้ยากไหมลูกยากไหม ไม่ยากเลยเห็นไหมครับไม่ยากเลยถ้าคนไหนตั้งใจฟังครู ก็จะเข้าใจนะครับ นะบางคนเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายมาก ใช่ไหมโชว์เสร็จแล้วใช่ไหมลูก น่ะเห็นไหมง่ายนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับเหลือเวลา10 นาที
เสร็จแล้วนะครับ
เหลือเวลา10นาทีนะครับ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไว้ส่งคาบต่อไปนะ โอเคนะ
เสร็จแล้วครับ
ครับโอเคนะครับสำหรับ
เสร็จแล้วครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
เสร็จแล้วค่ะ
ครับครูจะจบแล้วนะครับวันนี้ โอเคเจอกันครั้งต่อไปสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีลูกสวัสดีครับ บ๊ายบายเจอกันครั้งต่อไปนะครับ